ยังไงไอ้ยุทธ
ทำไมล่ะพี่หมี
พี่แขนขาด
น้องล่ะ
น้องเป็นใบ้ ถ้ากูอยู่ต่อไปกูต้องเป็นบ้าแน่
ทุกวันนี้มึงยังไม่มาอีกไง
ไอ้บี
พะยะค่ะเอ๊ะเมื่อก่อนนี้
คนเราเป็นใบ้
ยังไม่ใบ้นะ
ไอ้ยุทธมานี่ดิ
ครับ
คนเราเป็นใบ้เว้ย
พะยะค่ะ
มันต้องเป็นมาตั้งแต่ชาติกำเนิด
อ้าวมันต้องเป็นแต่
หาได้เกิดแล้วเพิ่งเป็นไม่
นี่มันเพิ่งใบ้
น้องกูเพิ่งใบ้
พะยะค่ะ
ชะลอยว่าต้องมีคน ที่เอายาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งทำให้น้องกูเป็นใบ้
มันต้องมีสาเหตุ
มันต้องเป็นคนคนเดียวกันที่คนที่ตัดแขนกูแน่
อือฮึ
เพราะเช่นนั้น
พะยะค่ะ
กูเคยทราบข่าวมา
ทราบว่าอะไร
มึงเคยไปทำคนใบ้ท้อง
ฮะ
มึงรับหน้าที่ แปลใบ้น้องชายกูเค้นความจริงออกมาให้ได้ถ้ามึงทำไม่ได้หัวมึงขาด
นี่พระองค์รู้ผมได้เอาคนใบ้
ใช่
มึงเรื่องจริง
งานก่อนเล่นนนทบุรี2 คืนคนที่มาร้องเพลงกูจำได้ มึงพาไปห้องน้ำหลังวัดบางขวา วัดบางแพรกใต้
เดี๋ยว
ข้างคุกบางขวามึงยังไม่เว้น
ทิพหาย
ไปเป็นช่องเลยแล้ว
มันร้องเพลงด้วยเหรอแล้วมันจะร้องไงแบ๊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 
นี่เสด็จพี่เพคะ
หายแปรทั้งคืนเลย
ก็ในเมื่อเป็นใบ้แล้วพูดอะไรไม่ได้แล้วพระองค์ก็น่าจะไปสืบเสาหาความอะไรอยู่เพคะใบ้กับใบ้คุยกันเนี่ยมันก็บ้าหรอกเพคะเสด็จพี่
เธออยู่เฉยๆเลย เวลาจะคุยกับพี่ให้ยืนคุยไม่ใช่ให้นั่งคุย
เขายืนแล้ว
ฉันยืนแล้วเพคะ
ยืนแล้ว
ตัวเขาเตี้ย
ไม่ต้องพูด
กูสูง
เกเขาหลอดแป๊กมา เครียดเลยแน่พระองค์รู้ความจริงเราต้องเป่ายา